เบิ้งบ่าวสุกแล้วหายนะพ่ออารมณ์บมดีเมียอภินนีปลาผู้สองคนเลยเกี่ยวเขาผู้เดียวอารมณ์บ่ค่อยดีเด้อทุกคนเลยเอาสบายดีเนาะทุกคนเนาะเหมือนนี่ออกมาหาบ่าวสุกอยู่หน้าเหมือน,นจังเห็นเพิ่นเกี่ยวเขาผู้เดียวพ่อเขาเพิ่นกระลักออกมาเกี่ยวเหมือนนี้ได้ทุกคนเลยเพิ่นบอกว่าสิออกเกี่ยวเขาเมือนี้เพิ่นวะเพิ่นเอาว่าอันนี้ คนเกี่ยวเขาผู้เดียวยี่ทางนะขอกนกรงมารีได้มาซุกโอ้อยได้ตื่น <laughs> ตื่นเอยียงแล้วบริหนอนก็ตื่นตื่นบือกมันแห้งตื่นป่ไหมเกียวเขาผู้เดียวตื่นเือห้ตื่นตื่นบอต๊กใจเออบ่ต้องะอะไรบ่ เออเกี่ยวเขาน้ำมะฮ่อนบ่เขาจะมาถ่ายหน้าหนังแบบไอ้คนน้ามะฮ่อนบ่บุ๊คเหมืออนดอกบ่หรือว่าฮ่อนเออมื่อกี้ก็เป๊ะซีเงาเงาได้ทุกคนเลยพวกายงานอ้คนนามันบ่คอยแดดป็นได้แต่ว่ามันห่อนเนาะเขาเอิ่นวันยังวะเขาเอิ่นว่าแดดบุกเท่าบ่จฮะมเิ่บุ๊คอะไรนี่เด้อแดดบุกเท่า กระเด็นมุกเท่าแต่ว่าแบบว่ามันแดดอยู่แต่ว่ามันมีขีฟาขียังไรหะนนะมาเดีมันก็หอมได้ยินด้วยกระเด็นมุกเท่าบอกบอกเคยได้ยินมาเจ้าโอป้านาเอ้ยบันนอกลายบอกเคยได้ยินผ่านวะอือจะมาแต่ใส่โอป้าหนิเดี๋ยวเกลือไรเติมไปเนาะเกลือเปี่ยวเกลือเปี่ยวอะยรเนี่ยไปใส่เบิร์ดปุ๊บจุกเอาน้ำมันนะเนี่ใส่เนี่ยเพล เมียซองขนถัวเกี่ยวเขาผู้เดียวโอ้กดูนะเจ้าเนาะดูนะเดียวนี่เนาะเออกระดุ้แล้วไปน้ำเอามาเกี่ยวคอกับบูมาไปน้ำเอาเมียฮะเอ้ยไปน้ำเอาน้ำแพรก็น้ำเอาเมื่อฮามเอจโอ้เมียจะเมื่อฮามเอเมื่อบาตผัวเฮ่จะเมื่อน้ำเอามาเกี่ยวเขาแล้วกับบูมาเออเป็นน้ำาซองจมเสือกบ่มา จะาห,ออหายเหรอยเออเย,ยักหายยออังเฮ้ยไปเลีนน้ำเอฟซีก็ยากหายเออไปเล่นน้ำเอฟซมือนะอั่นนะบ่โดนส้นอ,องแลวก็เลนยักหเฮ้ยยักหาล้พักนมือยากสองเออเออบัรน,นี้เขาก็สู้กลายแลเฮจะได้บัดนี่จัเอาดอเอาสกียวผู้เดียอบ่ใครเขาขจะจักเอาโอ้ขายเขาจักเอาเออ,เอ,อ,เอ,อ ไปนำเอาเมื่อยเท่าเลมือนำเอากระบอืกใหม่ไปนำเอาเมียอ่ะเมียหายทุกคนเลยกอสู้ไปหามฮะพอแล้วไอ้มิงเอาเฮ้ยเจ้าหน้ากับเขาทำบีดนั่นเราหายเจ้าหายขึ้นเออวันนี้จะหายขึ้นเบอร์ให็นนะเออขึ้นด้วยโซนอีกเนาะกูไปงอเอาอีกพอได้ให้เมียมาเกี่ยวเขาซอยนี่ เปอานเสือกบมาเออนี่คือทีหนึ่งเอ้ยเหมะเง็ได้กับสนักเปน้เอาซ้เสือกับบอมาเอ้ยอือจะได้บ้านนี้ยดีเงาเปล่าก็เราบมาได้撒โอ้ยเขาจังเอาโอ้รับบอม่าใคเขาจังเอาแล้บบมาเลยเด้โอ้ยมาเลยโอ้ยบุดรัสกัเอาแลโอ้จะเอาใหม่อีกมือยัน้ารชนะเออเออ เจ้าก็เคยตีเราขึ้นอยู่ปะโอ้กำลังเสียทำยักษ์ตีดอกเออยั่น่ากระเขาเจ้าเกี่ยวเอาเขาสบายแล้วนอกเขาทางปู้โอตัดเอาเอ่อเยียงจักบุญบุญอยี่ยทุกคนเออเขามาสุกเบิดแล้วแทนมาสุกก็ย่างหมดเลยไล่ตีเขาเจ้าโอ้ยังนี่แหละก็คือยังใส่ยังแฟรมาโอ้ยเขาสมมติก็ได้ดอก เออแต่ละสีมาบ่ละอะบ่ปด้ให้ดอกเขามไปปั้นให้ดอกเออบอเกียวบเกียวเอาคืนเที่ยงแล้วเนีอ้ยสุอนั่นเออหมาหมาปปั้นให้ดอกหมดแล้วขา้เลยนะเาบ่ส้นเนาะบ่ปั้นให้อีกเืานัาจะขอมาเอ้ยมีซนนะาเขาเล่อ่ะโอ้ยตะกรันคยเกี่ยวมากเนโอสต๊อกเออเฮ็อากับเหามนเออเอกับเ่าหรถ ใารเขาเขาครคืออุดมือหยาเออเขาบอกาอันนี้เกี่ยวอู้เดียวเกดียวเลยนะเออยากเป็นดุได้ทุกคนเลยขอเกีียวอัพเดียวคนลคนว่ขัเหนียบ่มาเปนน้ำเอาอีกตีมือนอื่นพุมนาบ้าเศร้าแล้วเนาะเป็นาตอนเือกกบมาขี้ขาดแล้วตจะเปนำเกีียวเขาบหรสำหักอีกคนหนึ่งอ้ยนังเชิญ เฮ้ยนพื at hey. so ่อเห็ดย hey. okay. mm ังเมื่อยังเลยอยู่ื่นเี็ดย่างเลยสุดย่างื่นเลยนอนอยู่เอนิมันโกินหอแล้วบอเฮ้ยจอดตามาคือตีบติอเฮ้ยนี่เจ้าโบเห็ดวียแล้วกะตี้เ้ยบคืคือผมทายคิว่าทำโบเฮ็ดวี๋เบิ่งเกี่ยวเขาใบางอย่างจนแล้วตงกันเออโอ้ยมาอันนั้นวันได้ยังนั่น อคนขาวจ้างบาคนสปิดเป็นแล้วให้บักไงคนชอยเป็นแล้วภาาคิปเอ้ไม่ได้ดีอ่ะพี้วพรไเจ้านอนเกี่ยวนั่งเกี่ยวเนสะพวกมือเกนะอยากขเขาก็ผัาคืนเอออยากกี้เขาแล้วเราบพผ่าคืนก็นอนเอาบ่ดนี่โอ๊ยม่นาเกียดแล้วเหนื่อยเหาอเออคืนกับบุคืนตีข้าวพอมันบุคือใหม่ๆเด้อตื่ใหม่ๆหันเจ้าขึ้นไปนั่งมด ถ้าปิดแลวเขาไม่ปามั่นดนโดนป้ายลกันห่วยูระเดี้เขาซุกแหละน้ำิวประเี้เขาซุกมาจิ๋วแล้ววันนี้เนาะเออแม่แท้ๆไปตีบบคืนบอเพศล้วได้นีโอ๊ยเขอกินน้ำกมาถ่ายเยนช่วงบุคคลมันแดดด้กัคืนโมเมยบอ ไปค่ะจีข mm ืนกับไปนั่งยีเทียงบอกกันอยู่เทียงของเกี่ยวเขาผู้เดียวกับโอ้เราเกี่ยวได้ลายได้ทุกคนเลยโอ้มาแต่สาวโอ้เกี่ยวผู้เดียวเรามาแต่สาวโอ้ผู้มาแต่ท่านแจ้งผมว่าโอ้มาแต่ฮะมาแตู่้บารทางปูงโอ้กับมาสาวไปได้แล้วหกมงูุ่บารทางปูงอืม

โอ้ยอยากกอดจะกินหล่มาไอ้ท่านเลยกินเขาเสาสับโอ้ีนายนี่แหละเอาแอร์กับเขาโอ้ยนี่นั่นน่ะเนี่ยกันนี่ปะมันถ่ายเอาแอร์กับเฮาเด้อเฮ้ยแค่นั้กับเขาเนี่ยกันนี้ปลาตะเกี่ยวเขาผู้เดียวอารมณ์บุคอยดีเด้อเด้อทุกคนเลยถามีหยังเนี๋ยวกินจะเห้กระติบเขาบักใหญ่หอยเนี่ยค่ะแต่ว่าขออยากกินน้ำผึิงอันอื่นอันอื่นก็ทาม ทำก,กินโลดมาจะระเทืองซีไก็ทำยังแต่ซีไก็ทำหนักน,นี่บอโอ้หนักยังเหรอจีสีบอกฮึลดี่สามอารมนดีทำนี่ทำหน่อยก็ได้เเออเกี่ยวเขาพู้เดียวพ่นพ่นเมื่อยแล้วพ่นหอดมี่อ่ะบอฮะดว่ากินหอยมี่อ่ะ เป็นจังไดเมื่อแห้งบอกินแล้วไม่เขา่าค่ะจะมาบอกนะเพรอะไรได้นี่ฮะกินเขากินนาำแต่ว่ามันเพจนะจะมาถองมาถ่ายห่าอยังลมบดียังมาถ่ายอยากกินเข่าบอกกินแล้วแลยากินกันนะ เดี๋ยวชับนมาบอกนายนายท่องมูลนะหมูจะกินมูกินแล้วโอ้ยบอกก็มาได้อะไรวาดนี้ดีนะนะเออมือนจะมาอ้อยนะมูเกี่ยเขาอย่างเอิญหมูคืนยังหมูพอยังมาทายชิปมาว่านมูลนี่นี่ฮะไอพวกนี่ฮะพ่อเราทุกคนบ่อสุ้กับเมียนีปลาล่ะอย่ามาซ้่มเติมนะอีนายนี่โอ้ เมีอัน,นี่ปลาบัวซองโคตรเลยนังแพนังไสนีป่ปลาให้เพิ่นเกี่ยวเขาผู้เดียวโหนี่เจ้าเนี่ยเกี่ยวได้วลไรเติมได้ลรอผู้เดียวเพิ่น,น,นเ,เ,พดเ,ดเพิ่นดดว่ามา,าแต่แตะเด็กๆผู้เพิ่นว่าเออพวกาอน,นี่นั่นนะ่ะเมีอัน,นี่ปลาเหรอเนาะเฮจะไหนบ้านนี่เช้เมียะไรไหมบ่เราจะไปงอแล้วเหลือส่วนตัวมันจะไม่จะครูอยากเห็นนี่นายเป็นคนนั่นแหละ ส่วนตัวแล้วเผื่อว่าเจ้าอยากได้เมียใหม่สิหาส้าผู้สาวให้ทหางประม่อุดบมจากตรงนี้อยากข้าวเองนะว่าจะมุ่มงหให้หยาดว่าเด้ข่อยห้าหายยาแล้วมันงามห้าเอาผูกแถวาไกลๆเอาบอ่มันนะเดถอยอยากได้เด้ไอไปจะสั่งหนีได้โอ้มาถ่าย เจะสั่งผ่ดนว่ะก็เห็นยังให้เจ้าสั่งฮะในอารมณ์บอดี้มาถ่ายคลิปแต่ก็ไม่อารมณ์ถ่ายคลิปน้ำเหมือนนะทุกคนเอ้ยเบืองบ่าวสุกแล้วหายแล้ว,อออวพออารมณ์บอดีเมียอภินนีปลาประสองคนเลยเกี่ยวเขาผู้เดียวมึนๆมากเลยค่ะอารมณ์บอดียังมาเบาอีกหนยเนี่ยโอ้เผลนหายแล้วเผลนหายแล้วคอยก็สิโคอนื้อหาตปิดคลิปมนแล้วทุกคนเนาะเบืองหูว เคไปหมุนเพื่อเขาเห็นตะโกตกูจูดอยู่เอาละทุกคนเนาะมีแต่ว่าพอกันขีดหนาเนานะ